ครับเรามาดูภาพบรรยากาศนะครับ คณะเยี่ยมชมนะครับ ได้ทดลองปลูกกาแฟอาราบิก้าในสวนยาง
แต่ว่า จะเอา โปกห้ามเท่ากันนะสอง เท่ากัน เวลามันออกนองอย่างเกี่ยว มันกิ่ง นี่ก็ต้องปล่อย มันขึ้นตั้งแต่บนดินแล้วมันออกมาก็ปล่อยเลย แต่ปีที่สามมันจะต้องเริ่มแต่ง ที่นี่ผม ต้องให้ออกต้นเดียว
ถ้ามันขึ้นมาสักน้อยก็ดีครับเวลาแต่งสาวมันก็จะง่ายครับ เราเก็บเกี่ยวมัน เราเวลามันแตกออกมาก้าน เวลาเก็บ มันก้านไป เราก็ต้องตัดก้านก้าน ถ้ามันสูงขึ้นเกินหัวเราตัดแต่งสาวแต่งสาวหมายถึงว่าตัด
รากเยอะรากเยอะ ก็เนี่ย
ฉีกออกไปหลายๆอันใช่ไหม
พอถุงสั้นรากมันก็ขด
มันเกินหัวแล้วเราเก็บยาก เราเก็บยากไม่ต้องไปงมนะ
ดินแดง
ก็คือเป็นบางแปลงก็คือตัดเฉลี่ยกันค่อยๆแต่งสาว
ตัวสารรองก้นหลุมปรับสภาพดิน
ต่ำๆหน่อยค่อยๆแต่ง
แล้วตัวสารรองก้นหลุมตัวนี้มันไปปรับสภาพดิน
มันก็จะแตก เรื่อยๆ แตกไปเรื่อยๆ
ส่วนหนึ่งช่วยเก็บความชื้น
ตัดอย่างเงี้ยได้เป็น100 ปี
เวลาฝนตกมันเก็บความชื้นไว้
แล้วแปลง100 ปีเนี่ยยิ่งอยู่มากมันแต่100 ปีมันก็ผลผลิตก็จะน้อยลงแต่ว่าเมล็ดก็จะแพงขึ้น คือไม่ต้องกลัวครับไอ้ที่มันจะสูงขนาดจริงๆมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆแหละครับแต่ว่าเราเอาที่เราเก็บผลผลิตที่ง่ายที่สุดก็คือเราต้องตัดแต่ง
มันก็จะเป็นผลวุ้นแล้วก็ไปใส่สีใส่
แต่ว่าโอ้ยหลายปีกว่าจะสูงขนาดเนี้ย สูงท่วมหัว